บำเพ็ญในยุคขาวคราวคับขัน พระโอวาทองค์ประธานคุมสอบสามภูมิ มาบำเพ็ญในยุคขาวคราวคับขัน มุ่งมั่นจริงในชีวันผ่านพ้นได้ อนุตตรค่าสูงส่งกว่าสิ่งใด หนึ่งจุดชี้แจ้งให้ได้รู้ทาง เกิดเป็นคนยากพ้นอริยสัจ มิอาจรู้แจ้งชัดธรรมวิถี ด้วยสกลหลงรูปลักษณ์อันมากมี คุณความดีถูกมองข้ามในชีวัน หนทางจริงมิรู้จึงเวียนว่าย ก้าวเดินไปในวัฏฏะน่าสงสาร ที่เกิดดับหรือผ่านพ้นทรมาน เมื่อถึงการควรหยุดลงเสียที หลงไปใยในลาภยศอีกเงินตรา ไขว่คว้ามายั่งยืนอยู่ได้หรือ สิ่งนอกกายมิยอมจะรามือ ด้วยยึดถือจึงก่อเกิดห้วงวังวน ในการนี้ธรรมจึงลงฉุดโปรด รักโลภหลงในใจให้สลาย เร่งบำเพ็ญฝึกฝนในการท้าย เสมอต้นเสมอปลายไร้ทุกตรม ฟ้าเมตตาโปรดยุคนี้ทำสู่เรือน การคล้อยเคลื่อนอย่าได้ปล่อยให้เลยผ่าน แม้ชีวิตหนึ่งนี้มิยาวนาน ขอฝึกตนให้พ้นผ่านทุกวังวน หนึ่งจุดชี้แฝงเร้นซึ่งความหมาย บุญมากมายจึงได้มาประสบ จงรักษาโอกาสนี้ที่ผ่านพบ เร่งน้อมนบเคารพในจิตแห่งตน เคารพจิตแห่งตนสร้างสิ่งไหน จึงได้เป็นผู้รู้ค่าในวิถี ยุคกาลท้ายฝึกฝนตนอย่ารอรี ทุกเวลานาทีให้ผลงาม เร่งเดินตามอริยาที่พาก้าว ทุกเหน็บหนาวเพื่อฝึกฝนอดทนล้ำ ความลำบากพาให้เข้าใจธรรม หนึ่งจิตนี้มิถลำอีกต่อไป รู้จักพอจึงก่อเกิดความสุขแท้ รู้จักตนฝึกฝนแน่จึงมิท้อ อุปสรรคพาให้ปัญญาก่อ เรียกร้องขอจากตนจึงถึงปลาย ฝึกบำเพ็ญในวันนี้มิใช่ง่าย ตั้งใจจริงยอมลำบากเพื่อวันหน้า มองให้ไกลใกล้จึงไม่เกิดปัญหา จงรู้นำปัญญามาส่องทาง ทุกขณะน้อมรับฟังเปิดจิตกว้าง อย่าปล่อยให้เคว้งคว้างด้วยสงสัย จิตมิเปิดมิรู้ทางอันอำไพ ในพงไพรมิรู้ทางต้องหลงวน ศึกษาธรรมในวันนี้เร่งรีเถิด ทางประเสริฐใช่พบง่ายในกาลก่อน ต้องจากบ้านไกลถิ่นพเนจร จึงได้แจ้งบวรทางแห่งใจ ขอรู้รักโอกาสในวันนี้ ตั้งใจฟังศึกษาที่มีแก่นแท้ รู้ทบทวนฝึกฝนในดวงแด มิผันแปรแม้ต้องทุกข์ระทม บ่มเพาะญาณกลางใจให้สว่าง ณจุดกลางสงบไว้ให้รู้แจ้ง คุณธรรมภายในตนนำแสดง หนทางแห่งอริยาใช่ยากเกิน ทุกสิ่งอย่างอยู่ที่ใจตนเองหนา จะก้าวฝ่าหรือล่าถอยหนีไกลห่าง จะสู่สูงหนทางต้องถากถาง จะสว่างต้องล้างใจอันมืดมัว อย่าได้กลัวความลำบากในชีวิต หากรู้จักพินิจอบอุ่นหนา จงบำเพ็ญก้าวพ้นเหนือชะตา สร้างคุณค่าในชีวันน่าชื่นชม ประชุมธรรมฟื้นฟูใจสู่เดิมแท้ ทุกขณะรู้จักแก้อนุสัย จึงเป็นผู้ค่อยๆล้างจิตเวไนย คืนสู่ใจพุทธาแห่งเดิมตน จงตั้งใจวันนี้กุศลเพิ่ม ศึกษาเริ่มเป็นไปไม่ชักช้า สร้างชีวิตในตนให้ทรงค่า ดุจดังปราชญ์อริยาแต่โบราณ จงรู้รักระเบียบการให้ถี่ถ้วน ทุกสิ่งล้วนจดบันทึกเป็นหลักฐาน กาลเวลาใช่มีมากยาวนาน ขอศิษย์น้องทุกท่านตั้งใจจริง ในวันนี้ศิษย์พี่แสนเป็นห่วง หนี้กรรมทวงตามติดเจ้ารู้ไหม จงรู้จักสำรวมทั้งกายใจ ทุกเวลาให้ค่าแด่ผองชน พระโอวาทองค์ประธานคุมสอบสามภูมิ จรดพู่กันเขียนร่ายเป็นกลอนกล่าว ธรรมยุคขาวฉุดช่วยทุกถิ่นที่ หวังพุทธะน้อยน้อยคืนสู่ตรี ในยุคตรีผู้คนพ้นบ่วงกรรม วาระท้ายหมายใจให้คงมั่น รุดเร่งกันภาคเพียรเรียนฝึกฝน การยิ่งใหญ่คือชะตาจิตใจตน เกิดเป็นคนให้ตรงเที่ยงสัจธรรม อย่าได้คิดว่าตนดีอยู่เสมอ เป็นการเผลอของผู้ที่ประมาท อยู่ในหลักแห่งธรรมจึงมิพลาด บำเพ็ญตนอย่าได้ขลาดเขลาตามใจ ในความคิดรู้ยับยั้งมิพลั้งผิด สติย้ำผิดรู้จักแก้ไข รู้ปฏิบัติฝึกฝนตนทั้งกายใจ อดิสัยในตนณจุดกลาง สว่างจริงมีสิ่งใดเทียบดวงจิต นฤมิตในตนเองมิบ่นว่า เรียนรู้ธรรมศึกษาหลักด้วยศรัทธา ทุกเวลาน้อมใจจึงจำรูน ผ่านคืนวันชีวิตที่ดำเนิน ต้องเผชิญทั้งทุกสุขในชีพนี้ มีกี่คนรู้ต้นปลายสร้างความดี ทุกนาทีมิใช่ทำเพื่อตน ประชุมธรรมในวันนี้ฟื้นฟูจิต คืนสู่ทางศักดาสิทธิ์แห่งตนแท้ ขอจงตั้งใจฟังให้แน่วแน่ กุศลแผ่เกื้อแด่บรรพชน ขอตั้งใจอย่าได้ปล่อยฟุ้งซ่าน จิตแห่งมารสยบลงด้วยตนหนา คืนสู่จิตแห่งพุทธะเดิมตนนา อย่ารอช้าศึกษาจริงเร่งดำเนิน ในชีวิตเพียงผ่านดังหมอกควัน ชั่วพริบตาดุจดังฝันมินานเนิ่น หลงไปใยในโลกีสรานเพลิน ชีวิตเดินสู่ห้วงนารการ หารดวงใจชนะตนจึงยิ่งใหญ่ คุณธรรมรู้ใช้ในตนนี้ สำนึกจิตรู้ตนคิดท่วนที มิรอรีละล้าละลังอีกต่อไป เปิดจิตใจให้กว้างใหญ่รับรู้ฟัง พิจารณารู้ยับยั้งมิผิดพลาด ทั้งกายใจวันนี้ผ่องสะอาด บริราชดั่งพุทธาผู้เรืองรอง ตรองความคิดพินิจถ้วนในต้นปลาย เหตุมิก่อรือได้พ้นสนอง อริยากลัวเหตุจึงตรีตรอง ปุถุชนต้องหม่นหมองด้วยตามใจ ไขความจริงหลักแห่งจิตฟ้าดิน รับธรรมารู้เริ่มบำเพ็ญก้าว บำเพ็ญจริงผ่านพ้นได้ในยุคขาว สุขสกาวท่ามกลางหม่นโลกี เริ่มจากตนรู้บ่มเพาะสร้างความดี สร้างจิตใจให้มีความมุ่งมั่น อุปสรรคยากง่ายได้ฝ่าฟัน ปทุมบานกลางใจนั้นงดงามจริง สรรพสิ่งล้วนมีต้นและปลาย บำเพ็ญหมายคืนฝั่งอย่าเพียงนึก ทุกเวลาต้องกระทำอีกตรองตรึก มโนธรรมสำนึกเป็นกรอบตน ทุกขณะชะล้างใจมิให้หมอง ความขุ่นข้องแค้นเคืองอภัยหนา ในจิตใจรู้จริงมิกังขา สงสัยพาให้หลงทางในชีวี จงรู้ตื่นก่อนที่จะสายเกิน รับไตรรัตน์รู้ทางเดินพ้นเวียนว่าย สงบตนพินิจจริงพ้นอันตราย สิ่งที่หมายอย่าได้คลายใจอดทน ตั้งใจฟังธรรมมาเกิดกุศล ฟ้าเบื้องบนอำนวยช่วยทุกเมื่อ เมตตาจิตต่อกันคอยจุนเจือ กำลังใจให้กันเมื่ออ่อนล้าลง ท้อแท้จิตอย่าได้คิดมีหยุดพัก จงเร่งจับหลักแห่งตนให้พ้นได้ ตั้งใจจริงพี่มิกล่าวให้มากไป ขอศิษย์น้องระวังใจและกายหนา รู้ระวังสำรวมให้จริงจัง จิตใจตั้งมุ่งมั่นอย่างจริงแท้ รู้จักตนจึงพาพ้นวังวนกระแส ทุกสิ่งอย่างเกิดดับแน่ที่จิตตน ในวันนี้มิสำรวมต้องถูกจด ทุกสิ่งอย่างบันทึกหมดรู้ไว้หนา ในวันนี้มิกล่าวมากล่วงเวลา วนผู้กันจรดมาแล้วจึงวาง พระโอวาทองค์ประธานคุมสอบสามภูมิ